ปู่ใหญ่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตสุเภา ซึ่งภาค
ฮะปิดหน้าไว้ซะ เป็นนั่นสั่น เขาต้อง พระท่านนิมนต์หลวงพ่อ พระครูยุตธรรมานุศาสตร์
เดินทางมาถึงประรำพิธีซึ่งวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเราได้หาที่นั่งให้เรียบร้อย อีกสักครู่ก็จะได้
เพื่อจะได้ เข้ามาทางนี้ใกล้ๆได้เห็นหน้ากันครูบาอาจารย์ที่มาถึงแล้วกับนิมนต์เข้านั่งประจำที่นะครับ นะครับเจ้าคณะจังหวัด องค์ท่านก็มาเพราะที่นี่ทั้งพวก ช่วงนี้ไปซึ่งลำดับพิธีก็จะได้ มีประธานจะได้ เป็นองค์แสดงธรรมต่อหน้าสรีระสังขารขององค์หลวงปู่ได้ หลวงปู่ได้กลับวัดป่าสุนทราราม
เทศนาตามลำดับกับรัตนาด้วยความเคารพครับ
ขอเจริญพรท่านนิกรสุขใส อดีต ศาสนพิธีกร พาคณะสถานญาติโยมไหว้พระรับ
มินาสกาเลนะกสังโฆ สังฆังนามานัสหะ ปัญจศีลานิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉา มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตังสมาธิยา มิ
อาทินาทิยามิ
มุสาวาทาเวระ
สมาธิยามิ
สุราเมรยะมัช
ยามัชฌปมาทัฏฐานา เวระ
โอ ทะเย
สาธุ กา ทันชาเย เส ตุธัมมะ
ภะคะวะโตปุพพภาคมะกรัง กโร
ในการพระ ศรัทธาศิษยานุศิษย์ถวายต้นที่เป็นกุศล
ที่ติดตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ สมภารนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหนขอให้มาพบพระอาจารย์ด่วนนะเราจะซักซ้อม
ขอสหลวงปู่
มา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 พี่มาพี่
ฟ้ากุดแห่ดูแสนเศร้าเฝ้าอาวรณ์ ดารากรหลุดร่วงห่วงดูหมองไม่ สานุศิษย์ ทั่วหน้า สุดอา ไม่มีใครอยากให้มีวันนี้เลย อันเกิดดับมีอยู่เป็นคู่โลก สุขกับโศกมีไว้ใคร่เฉย พบแล้วจากฝากไว้ให้คุ้นเคย ล้วนคำเอ่ยพร่ำสอนวอนนานมาไม่ลืมเลือน สุนทรารามวัดงามในคามเขต
เอาละเอาถวายหลวงปู่แล้วทุกคนเนาะ ในขณะนี้จะ ขอให้เอาใหม่ก็แล้วกัน
การที่ปฏิบัติ ยึดดีปฏิบัติชอบ บาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็น